สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เราจะมาอัปเดต โควิด สิบเก้า นะครับ เนื่องจากว่าตามนโยบายของ รัฐบาลที่ให้มีวันหยุด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาถึง สิบสอง เมษายนนะครับ สั่งปิด สถานการณ์สถาน ห้างสรรพสินค้า ห้างร้านต่างๆ ยกเว้นตลาดสดนะครับ ก็ตามนโยบายอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ แต่นโยบายของรัฐบาลพลาดไปนิดนึงคือ ขณะที่ วันหยุดเพื่อต้องการให้คนอยู่บ้านนะครับ แต่กลับเป็นว่าคนที่หยุด ออกต่างจังหวัดนะฮะผิดพลาดทางนโยบาย แทนที่จะกลายเป็นหยุดเชื้อครับ กลับกลายเป็นแพร่เชื้อออกต่างจังหวัดนะฮะ ถึงแม้จะไปสกัดตาม ต่างจังหวัดตามหมู่บ้านให้ประชาชนกักตัว แต่ก็ พูดง่ายว่า ยาก เพราะว่าเนื่องจากประชากรคนเยอะนะ ออก จากกรุงเทพไปเพื่อไปอยู่ต่างจังหวัดเป็นแสนๆนะ โอกาสที่จะทำให้หมู่บ้านหรือ ตำบลหรืออำเภอที่จะควบคุมคนคงเป็นไปได้ยากนะครับ ก็ เหตุดังกล่าวก็น่าจะส่งผลต่อการแพร่เชื้อ เพิ่มอย่างก้าวกระโดดนะฮะ ก็ ยังไงก็ขอให้พี่น้อง ดูแลตัวเองนะครับ ช่วงนี้จะไป หวังว่า รัฐหรือเจ้าหน้าที่จะควบคุมก็เป็นไปได้ยากครับ พูดง่ายๆว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องกักตัวเองโดยอัตโนมัตินะฮะ ก็ต้องควบคุมต้องดูแลสุขภาพตัวเอง นะครับ ตอนนี้คนกรุงเทพก็พูดง่ายๆว่ากลายเป็นผีน้อยไปอัตโนมัตินะฮะ กลับไปก็ต้องโดนกักตัว เฝ้าสังเกต เพราะว่าเชื้อโควิด ขณะที่คุณร่างกายแข็งแรงมันก็ยังไม่ส่งผลออกอาการนะฮะ คนหนุ่มสาวนะ ตราบใด ที่คุณยังแข็งแรงก็คุณคือก็คือพาหนะ นะฮะ แม้กระทั่งจะไปตรวจเชื้อก็ยังตอนนี้ก็ยังยังไม่เจอนะฮะ ก็ ยังไงก็เป็นห่วงนะครับ เฝ้าระวังกันต่อไป ทุกคนต้องรักษา ดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพตัวเองนะฮะ เขาพูดง่ายๆว่านโยบายของรัฐบาลก็เป็นห่วงประชาชน นะ แต่เราก็ต้องเป็นห่วงตัวเองด้วยนะครับ จะประมาทไปได้ครับ เพราะเพราะว่าอย่างประเทศอิตาลีนี่ก็ ที่มีการติดเชื้อมากก็เนื่องจากความประมาท เนื่องจากไม่ปรับตัวเองนะ ก็ต้อง พูดง่ายๆว่า ทุกอย่างเราต้องดูแลแล้ว มันถึงขั้นวิกฤตนะครับ ขอบคุณมากครับ